โอ้ยก็บอกแล้วว่าเราน่ะฉายากงยูเมืองไทย ก่อนจะได้กันน่ะ ก็ต้องให้ทำใจก็คุยกันแล้ว จะได้ไม่ต้องถึงอย่างนี้ ก็รับปากแต่ตอนเนี้ยไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยไม่เหมือนเดิม
เอ้า มีอะไรอีกล่ะพ่อ
ก็แม่หนูละสิ พ่อกลับจากทำงานเมื่อวานเนี้ยไปค้นรถเห็นเส้นผมหนึ่งเส้นคิดว่าเป็นเส้นผมผู้หญิงด่าซะพ่อลืมชื่อตัวเองเลย พอมาวันนี้นะ ตอนขากลับพ่อผ่านคาแคร์พ่อก็เลยแวะล้างรถให้เอี่ยมเลี่ยมโล่งไปหมดเลย กลับมาถึงบ้าน เขาก็ยังไปค้นรถพ่ออีก ค้นทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิม ปรากฏว่าไม่มีอะไร พ่อนี่ยิ้ม ทำอะไรเราไม่ได้แล้ววันนี้ ที่ไหนได้อะ เขาปิดประตูตึ้ง ทำตายักษ์เหมือนนางพันธุรัตน์ทำไมยังจะมองพ่อ แล้วพูดว่า วันนี้มึงไปรับแม่ชีมาเหรอ?